แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
โรงเรียนวัดดอนทองประชารัฐบำรุง ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่สอง ตำบลท่าถ่าน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ฉะเชิงเทราเขตสอง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการวารุณีนาคคล้าย คำขวัญโรงเรียน การศึกษาดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ปรัชญาโรงเรียน การศึกษาเพื่อพัฒนามนุษย์ ณรานัง วุฒิกาสิกขา สีประจำโรงเรียน สีเหลือง ขาว โรงเรียนวัดดอนทองประชารัฐบำรุง ได้ผ่านการรับรองการตรวจสอบประเมินระดับคุณภาพของตนเอง ระดับหนึ่งดาว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ฉะเชิงเทราเขตสอง มีการจัดทำรายงานผลการจัดกิจกรรมพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพท.มีการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่นสวยงาม มีมาตรการการรักษาความปลอดภัย มีสถานที่ในการจัดกิจกรรม ส่งเสริม ปลูกฝังคุณธรรม มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินและสรุปรายงานการพัฒนาโครงการ การจัดกิจกรรมด้านคุณธรรม และนำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการกำหนดอัตลักษณ์ของโรงเรียน แต่งตั้งคณะทำงาน สร้างความเข้าใจกับครู นักเรียน เพื่อปฏิบัติคุณธรรมอัตลักษณ์ร่วมกันในโรงเรียน มีการดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมเชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหา ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน และการสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนา อีกทั้งยังได้รับการยกย่องเชิดชูจากหน่วยงานภายในและภายนอก ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม มีกระบวนการบริหารที่มีระบบ ปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ มีความพึงพอใจด้านความโปร่งใส เป็นธรรม จากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ครูมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม มีการจัดการเรียนรู้ ปลูกฝัง ประเมินคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน มีการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ มีโครงงานคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรม มีการสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม และโครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้
วัดดอนทองครองจัญญาวิชาเด่น เรามุ่งเน้นสร้างงานสร้างการศึกษา สีเหลืองขาวงามล้ำจำติดตา เราพัฒนาสร้างชาติไทยให้ยั่งยืน การศึกษาดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม สร้างกิจกรรมธรรมชาติไว้ให้ร่มรื่น เพื่อดอนทองสว่างไสวัยทุกวันคืน ร่วมสร้างพื้นแผ่นดินไทยให้รุ่งเรือง